โอเคเอาละครับ เรามาต่อกันในเกม Sword Warrior นะครับ จากคลิปที่แล้วนะ อัดไปเมื่อประมาณ 3 วันที่แล้ว ก็คือพี่เอาดาบ Eternal Wave 70 นะ 3 อันรวมกันกลายเป็น 1 ดาวนะครับ ทีนี้ก็เราก็ไปสุ่มนะจำได้ไหมเราไปสุ่มเพชรกันประมาณ 30-40 เพชรนะฮะที่พี่แอบไปสุ่มมา ปรากฏว่ามันได้ skill กากมาก ซึ่งจริงๆแล้วคืออยากได้เป็นดูดเลือดนะฮะ แล้วก็เป็น cri damage 1อัน แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ในคลิปที่แล้ว มีคนบอกว่า ทำไมพี่ไม่เอา Eternal 2 อันที่เป็น cri damage กับเป็นดูดเลือด เอามารวมกันละพี่ ผมก็คิดในใจ <laughs> เอ้า มันได้ด้วยเหรอ ทำแบบนั้นคือเอฟเฟกต์มันจะรวมกันเหรอ คือไม่รู้ แล้วก็แบบมึนๆนะ แล้วก็ตีบวกมานะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ นั่นก็คือความเดิมสั้นๆในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็เลยจะมาแก้ตัวกันนะฮะ โดยที่เราฟาร์มเพชรไปทั้งหมด 100B เลยนะ คือเยอะมากๆนะครับ การที่เราจะอัปเกรด1ครั้งเราใช้อยู่ที่ 3B เพราะฉะนั้นคลิปนี้จุกๆแน่นอนนะฮะคร่าวๆตัวพี่ก็ประมาณนี้ ถ้าเราเปลี่ยน skill มันเอฟเฟกต์มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับอ่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดดาบกันนิดนึง สวัสดีมาแล้ว รอบนี้เราจะมาแก้ตัวนะคุณผู้ชม 3.58 ชิวๆเราจะแก้เคล็ดก่อน แก้เคล็ดโดยการเปิดหลอก อ่ะหลังจากที่ผมสุ่มมาเยอะมาก เราจะตีหลอกอย่างเงี้ย ถ้าเราได้แล้วใช่ไหมเราก็ตีหลอกมัน ให้มันไม่ได้2รอบ ไม่เป็นวิหก2รอบนะ อย่างนี้ แล้วก็กลับมาตีบวกแบบนี้ได้แน่นอน โอ้โห cri damage เวล5โอ้ my god เราก็ทำแบบนี้สับไปเรื่อยๆนะฮะ2ทีแล้วเปลี่ยน แล้วก็กลับมา โบ๊ะให้ ไม่ใช่แล้ว <laughs> สูตรมั่ว นี่กดแม่งเลย <laughs> โอ้โห ไหลเป็นน้ำ ดูซิว่า100จะได้ไหมโอ้ มาบ่อยเหมือนกันนะ Attack Speed เนี่ย แต่อันล่างไม่ค่อยดีป่ะ ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ที่เดินอุ้ยคุณผู้ชม เอาดีไหม ดูดเลือดเวล6ตี speed เวล6โอ้ my god เฮ้ย ยังไงดีวะ เดี๋ยวเราไปลอง test นิดนึง ดีไหมอะ ผมควรรีไหมถามจริง คือได้เวล6 2อันนี้คือโชคดีมากเลยนะ เดี๋ยวลองกันก่อนนะว่าดีไม่ดีนะครับ แต่เราไม่มี cri dam เนี่ยมันจะตีเบานะสิ โอ้ แต่ก็ตีเร็วนะเนี่ยทำไปเล่น ตีเบาก็จริงนะครับ แต่ว่าเหมือนมันตีเร็วขึ้นนะ ตีเร็วขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วะ จะรู้ได้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดาบนะ เอาอันนี้ดู ลองเปรียบเทียบกันดีไม่ดี เร็วขึ้นเยอะอยู่นะ ประมาณเกือบ 50% เลยปะ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะคุณผู้ชม <laughs> ไม่แน่ใจ เอาดีไม่เอาดีวะ มาอีกแล้ว จุดวัดใจอีกแล้ว โอ้ my god แต่ผมก็ยังอยากได้คีแดมกับดูดเลือดอยู่ดีแหละ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ในเมื่อผมตัดสินใจแล้วผมได้เอ่ยปากไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะรีมาเอาเป็นดูดเลือดกับคีแดมนะคุณผู้ชม ต่อให้ไม่เวล6ผมก็จะเอาไป โอ้เสียดายมาก ขอให้คิดถูกทีเถอะ ขอให้ได้ด้วย เจ็บปวด <laughs> นี่คือเรายังไม่เห็นเลยนะ เรายังไม่เห็นคีแดมกับดูดเลือดเข้ามาคู่กันเลยนะ คุณผู้ชม ไม้สุดท้ายแล้ว ไป peace และแล้วความโลภก็เข้าครอบงำผม จากเดิมที่ผมมีเวล6 2อันอยู่แล้ว ผมไม่เหลือเลยเลย ผมเหลือ Attack Speed เวล1กับลด cooldown เวล3 โอ้ my god นี่แหละครับ ก็ เป็น จุดจบของสายลุ้น สายนาเกลืออย่างเราอยู่แล้ว นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ100เพชรที่เราเปิดไปนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง skill บ้างดีกว่านะ skill นี่หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าเราควรอัพ skill อะไรดีนะฮะ ซึ่งจากที่ผม test มาแล้วดีสุดก็คือสายมังกรนะครับ เราอัพนี่เลยนะ เริ่มตั้งแต่ Dragon Tail เลยนะ skill อื่นไม่ต้องอัพมัน อันนี้ก็ไม่ต้องอัพด้วย คือกูอัพผิดไง แล้วก็ <laughs> มาเริ่มที่ Dragon Tail เลยนะครับ อัพเวล6พอนะ ให้มันปลดล็อก skill ถัดไปนะครับ อันนี้ก็อัพเวล10พอ ให้มันปลดล็อก skill ถัดไปเหมือนกัน ทีนี้มาถึงลมหายใจมังกร เราก็ต้องใส่เต็มนะฮะ อันนี้คือเราใส่เต็มเท่าที่เราทำได้นะครับ ผมก็ใส่ไปเวล31เลยนะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็เป็น Dragon Bite นะฮะ ก็คือมังกรกัด เราก็ใส่2 skill นี้นะครับ แล้วก็ point เหลือผมเหลืออยู่8 point นะ เพราะว่าผมกะว่าเอาไว้อัพใน patch ถัดไปนะ ถ้ามี patch มาใหม่อย่างเงี้ย มี skill มาใหม่ ผมจะได้ไม่ต้องไปนั่งเก็บเวลเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill เนาะ ส่วน shop มาถึง shop กันบ้าง ถ้าใครเป็นสายเติมนะฮะ ก็ผมแนะนำสิ่งแรกที่เราควรเติมก็คือ VIP นะครับผมได้ gem คูณ 1.5 นะฮะ แล้วก็ได้ EP คูณ 1.5 คือมันดีมากนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50% โหดขิงๆไปเลย แล้วถ้าเพชรเหลือก็เอาเป็นนี้ก็ได้นะ Extra Hero นี้ก็ดีนะ ใส่ได้ 2 ตัวนะครับ แค่ 2 อย่างนี้ก็กดไปเท่าไหร่วะ 800 บวกกับอีก 600 เป็น 1,400 <laughs> แค่ 2 อันก็ 1,400 Robux แล้วฮะ อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้มากันสั้นๆ เราก็ยังคงต้องตามหาเอฟเฟกต์ skill ดาบกันต่อไปนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ